ภาพยนตร์เริ่มต้นด้วยเพื่อนร่วมชั้นมหาวิทยาลัยทั้งเจ็ดคนกำลังดื่มเครื่องดื่มกันอยู่รอบกองไฟหน้าคฤหาสน์หลังใหญ่กลุ่มเพื่อนอประกอบด้วยเฮลี แกรนท์ แพ็กซัน เพจ อีลีส แมเดลิน และลูคัสปรากฏว่าวันนี้เป็นวันเกิดของอีลีสพวกเขาจึงเช่าคฤหาสน์วินเทจเพื่อฉลองและสนุกสนานกันขณะเล่นเกมกลุ่มเพื่อนแซวเฮลีและแกรนท์โดยอ้างว่าพวกเขาจะเป็นคู่แรกที่แต่งงานกันเพราะคบกันมานานแล้ว อย่างไรก็ตามสิ่งนี้สร้างสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจอย่างมากสำหรับทั้งสองคนแกรนจึงถอยกลับไปที่คฤหาสน์จากนั้นเฮลีก็แจ้งให้เพื่อนๆทราบว่าพวกเขาเพิ่งเลิกกันเมื่อได้ยินเช่นนี้เพื่อนๆที่ตกใจก็แนะนำให้เธอกลับมาคืนดีกันเพราะพวกเขาดูเหมือนจะเป็นคู่ที่เหมาะสมแต่เฮลีเชื่อว่าความสัมพันธ์ของพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ต่างกัน หลังจากนั้นไม่นานกลุ่มที่เหลือก็เข้าไปในคฤหาสน์และมองหาเบียร์เพิ่มเติมแต่พวกเขาก็พบว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หมดแล้วอย่างรวดเร็วเนื่องจากคฤหาสน์ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลและดึกเกินไปแล้วพวกเขาจึงรู้ว่าจะไม่ได้รับการจัดส่งใดๆแต่พวกเขาคิดว่าอาจมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ที่ไหนสักแห่งในคฤหาสน์เก่าและเริ่มสอดแนมไปรอบๆในขณะที่การค้นหาของพวกเขาว่างเปล่าพวกเขาก็พบประตูที่ล็อกอยู่พร้อมป้ายห้ามเข้าติดอยู่ด้วยความเมาและกำลังเฉลิมฉลองพวกเขาจึงตัดสินใจเพิกเฉยต่อป้ายและบุกเข้าไปในห้องลับประตูภาพพวกเขาลงไปในห้องใต้ดินที่มืดซึ่งพวกเขาพบของโบราณแปลกๆมากมายพวกเขาสงสัยว่าผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เป็นนักสะสมของโบราณด้านโหราศาสตร์และไสยศาสตร์ ไม่กี่นาทีต่อมาแพ็กซันพบกล่องโบราณซึ่งภายในเขาพบไพ่ทาโร่บางใบเฮลีไม่เคยเห็นไพ่ทาโร่ที่น่ากลัวแบบนี้มาก่อนและตระหนักว่าเป็นการวาดด้วยมือเนื่องจากเธอมีความรู้เรื่องไพ่ทาโร่และโหราศาสตร์เพื่อนๆของเธอจึงขอให้เธอทำนายไพ่ให้พวกเขา เฮลีลังเลที่จะใช้ไพ่ทาโร่ของคนแปลกหน้าแต่เอลียืนกรานอ้างว่าเป็นของขวัญวันเกิดของเธอหลังจากนั้นพวกเขาก็จุดเทียนรอบๆบริเวณนั้นและรวมตัวกันเพื่อทำนายไพ่ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มลมแรงพัดผ่านทำให้เฮลีรู้สึกกังวลมากเธอเตือนเพื่อนๆว่าพวกเขาไม่ควรทำเช่นนี้เพราะเป็นกฎที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรที่จะใช้สำหรับไพ่ของคนอื่นแต่เอลียังคงยืนกรานจนกระทั่งในที่สุดเธอก็ตกลงที่จะทำนายไพ่ ไม่กี่นาทีต่อมาเฮลีเริ่มทำนายไพ่ด้วยอีลีเธออธิบายว่าไพ่ทาโร่สิบสองใบสร้างเป็นวงกลมเพื่อแสดงราศีแต่ละราศีโดยมีไพ่ใบที่สิบสามที่สำคัญอยู่ตรงกลางซึ่งบ่งบอกถึงธีมโดยรวมของการทำนายเฮลีบอกกับอีลีสว่าในฐานะราศีตุลอีลีสเป็นคนอยากรู้อยากเห็นโดยธรรมชาติและพยายามหาเหตุผลของสิ่งต่างๆอีลิสได้รับไพ่ High Priestess ซึ่งบ่งบอกว่าเธอปีนบันไดสู่ความสำเร็จแต่เฮลีเตือนเธอว่าอย่ารีบร้อนเพราะเธออาจลื่นและได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากนั้นก็ถึงคราวของแมเดลินและเธอได้รับไพ่ Hanged Man ซึ่งหมายถึงการยอมจำนนในที่สุดเฮลีแจ้งให้เธอทราบว่าในฐานะราศีมีนเธอมักจะวิ่งหนีจากอันตราย เธอแนะนำให้แมเดลินอย่าหนีปัญหา และเธอยังอาจพบว่าเทคโนโลยีล้มเหลวโดยไม่มีเหตุผลในขณะเดียวกันแพ็กซันก็ไปเข้าห้องน้ำในความมืด ซึ่งเขาสังเกตเห็นประตูเปิดและปิดเนื่องจากลมทันใดนั้นเขาก็เห็นร่างหนึ่งบนระเบียงขณะที่เขารู้ว่ามันเป็นเพียงกองขยะ ในเวลาเดียวกันเฮลีทำนายไพ่ของเพจซึ่งเธอหยิบไพ่ Magician ในฐานะราศีกันย์เพจอาจพบว่าเดือนนี้ยากลำบากเพราะเธออาจรู้สึกเหมือนถูกดึงไปในสองทิศทางเฮลียังเตือนด้วยว่ากลอุบายของนักมายากลนั้นหลอกลวง และอาจทำให้เธอไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนต่อมาเมื่อถึงคราวที่แพ็กซันทำนายไพ่เขาได้รับไพ่ The Fool เฮลีอธิบายว่าในฐานะราศีพฤษภเขาเป็นที่รู้จักในฐานะเพื่อนที่เชื่อถือได้แม้ว่าเขาอาจจะดื้อรั้นและตัดสินใจโดยไม่คิด ไพ่ The Fool เป็นไพ่ตัวตลกที่น่าขนลุกเตือนเขาว่าอย่าทำอะไรโดยไม่คิดและอย่าแปลกใจหากเขารู้สึกเหมือนติดกับดักหรือถูกกักขัง เมื่อถึงคราวของลูคัส เฮลีแจ้งให้เขาทราบว่าในฐานะราศีมังกรเขาเป็นคนแหกกฎ เขาได้รับไพ่ Hermit และเฮลีเปิดเผยว่าสถานการณ์ทางการเงินของเขาจะเปลี่ยนแปลงไป อย่างไรก็ตามเธอเตือนให้เขาใช้ความระมัดระวังเพราะ Hermit เป็นตัวแทนของการตัดสินใจที่ไม่ดี และแสงสว่างของ Hermit อาจนำเขาไปในทางที่ผิด หลังจากนั้นเฮลีพยายามเป็นมืออาชีพและทำนายไพ่ของแกรนท์โดยใช้ราศีสิงห์เป็นเครื่องหมายของเขา จากนั้นเธอก็หยิบไพ่ The Devil โดยระบุว่ามันเป็นตัวแทนของด้านมืดของเขาซึ่งบ่งชี้ว่าเขาอยู่ในเส้นทางที่มืดมน และจะต้องเผชิญหน้ากับปีศาจของตนเอง และเสียสละหรือเขาจะสูญเสียคนที่สำคัญในชีวิตของเขาอย่างไรก็ตามแกรนเชื่อว่าเธอแต่งเรื่องนี้ขึ้นมาและพุ่งออกจากห้องไป ในที่สุดเฮลีก็ทำนายดวงชะตาของเธอเอง และหยิบไพ่ The Death เธออ้างว่าทุกครั้งที่เธอทำนายไพ่ให้ตัวเองเธอจะได้รับไพ่ใบเดียวกัน ซึ่งระบุว่าความรักจะเป็นสาเหตุแห่งความตายของเธอ จากนั้นฉากก็ตัดไปที่เที่ยงคืนเมื่อเราเห็นกล่องไพ่ทาโร่เริ่มเรืองแสง และมีพิธีกรรมบางอย่างปรากฏบนหน้าจอ เช้าวันรุ่งขึ้นกลุ่มเพื่อนออกจากคฤหาสน์และกลับไปที่มหาวิทยาลัยต่อมาลูคัสแวะที่ปั๊มน้ำมัน และเขาก็ตื่นเต้นมากเมื่อเขาชนะเงิน เจ็ดร้อย ดอลลาร์จากการขูดบัตร และมันทำให้กลุ่มมีความสุขมาก ในคืนนั้นอิลีสและเฮลีถูกส่งกลับทั้งสองกอดกันก่อนแยกทางกัน อิลิสกลับไปที่หอพักของเธอและอาบน้ำแต่เมื่อเธอออกจากห้องน้ำเธอก็ประหลาดใจที่เห็นบันไดที่นำไปสู่ห้องใต้หลังคาอิลิสไม่คิดอะไรมาก เธอเพียงแค่ยกบันไดขึ้นปิดประตูห้องใต้หลังคาและกลับไปที่ห้องของเธอจากนั้นเธอก็ได้รับโทรศัพท์จากเพจและทั้งสองก็เริ่มคุยกัน แต่เมื่อนั้นเองที่อิลิสเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เธอวางสายโทรศัพท์และเธอก็สังเกตเห็นบันไดที่นำไปสู่ห้องใต้หลังคาอีกครั้ง ขณะที่เราเห็นร่างมืดอยู่ข้างหลังเธออิลิเชื่อว่าเพื่อนๆของเธอกำลังเล่นตลกกับเธอและเรียกหาพวกเขาแต่ไม่มีใครตอบ หลังจากนั้นเธอก็ปีนบันไดขึ้นไปและไปที่ห้องใต้หลังคาแต่ไม่พบใครที่นั่น ไม่กี่วินาทีต่อมาไฟในโถงทางเดินก็ดับลงอิลิสตกใจมองกลับไปที่ห้องใต้หลังคาและทันใดนั้นก็เห็นเทียนจุดไฟและไม้กางเขนคว่ำหน้า เธอยังสังเกตเห็นไพ่ High Priestess ขณะที่ High Priestess ปรากฏตัวต่อหน้าเธอทำให้เธอตกลงไปที่พื้น จากนั้นเธอก็ได้รับโทรศัพท์จากเพจและพยายามคว้าโทรศัพท์ของเธอ แต่โชคไม่ดี High Priestess ตีเธอซ้ำๆด้วยบันไดจนเธอหมดสติ ในวันรุ่งขึ้นกลุ่มเพื่อนรู้สึกเสียใจอย่างมากต่อการเสียชีวิตอย่างไม่คาดคิด ของเพื่อนที่เพิ่งฉลองวันเกิดไปเมื่อไม่นานมานี้เพรู้สึกสั่นสะเทือน และหวาดกลัวมากเพราะเธอเป็นคนสุดท้ายที่คุยกับอิลีสดังนั้นเฮลีจึงเสนอตัวอยู่กับเธอ ต่อมาในคืนนั้นเพตื่นขึ้นจากฝันร้ายอ้างว่าเธอยังคงเห็นใบหน้าของอิลีสราวกับว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ เมื่อได้ยินเช่นนี้เฮลีก็เริ่มเปิดใจเผยว่าเธออาศัยอยู่กับแม่ของเธอเพียงลำพังวันหนึ่งแม่ของเธอป่วยกระทันหัน และเฮลีทุกข์ทรมานอย่างมากเมื่อเห็นเธอพยายามรักษาครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ก็ไม่มีอะไรได้ผล และนั่นคือตอนที่เธอเข้าสู่ไพ่ทาโรต์และทำนายไพ่ให้แม่ของเธอหลายครั้งแต่ทุกครั้งทำนายว่าเธอจะต้องตาย นี่คือตอนที่เฮลีตระหนักว่าเธอไม่สามารถป้องกันการตายของแม่ได้ดังนั้นเธอจึงเชื่อว่าเหตุการณ์บางอย่างถูกกำหนดไว้ และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในอีกฉากหนึ่งลูคัสกำลังเดินคนเดียวผ่านสถานีรถไฟใต้ดินเมื่อไฟเริ่มกระพริบ จากนั้นเขาก็พบร่างของเฮอร์มิซึ่งเริ่มไล่ตามเขา ลูคัสผู้หวาดกลัววิ่งหนีเอาชีวิตรอดและเผลอเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามที่นั่นเขาเห็นหนังสือพิมพ์ที่มีรูปถ่ายของเขา และพาดหัวข่าวว่า You Die Today ทันใดนั้นร่างที่น่ากลัวก็ปรากฏขึ้นลูคัสจึงซ่อนตัวอยู่ในรถไฟที่ถูกทิ้งร้างอย่างกระวนกระวาย ใจ ข้างในเฮอร์มิทำให้เขากลัวหลายครั้งจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ในวันรุ่งขึ้นเพื่อนๆของเขารู้เรื่องโศกนาฏกรรมจากตำรวจและรู้สึกสั่นคลอนมากยิ่งขึ้น ในตอนนี้เองที่เฮลีตระหนักว่าชะตากรรมของเพื่อนทั้งสองของพวกเขาตรงกับคำทำนายไพ่ทาโร ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยการที่ลูคัสชนะการขูดบัตรเหตุการณ์บันไดของอิลีสและลูคัสบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอสงสัยว่ามันเกี่ยวข้องกับสำรับไพ่และพวกเขาก็เริ่มค้นหาเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันบนอินเทอร์เน็ต หลังจากการขุดค้นพวกเขาก็พบชื่อออลเมอร์แอสทรอมเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำนายดวงชะตา และเคยพบเห็นสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันมาก่อนกลุ่มนี้พยายามติดต่อเธอแต่เธอไม่ว่างพวกเขาจึงตัดสินใจไปที่บ้านของเธอโดยตรง หลังจากขับรถเป็นเวลาสามชั่วโมง ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงจุดหมายปลายทาง บ้านของออลเมอร์อยู่กลางที่ไหนเลยและเมื่อกลุ่มเคาะประตูเธอปฏิเสธที่จะพูดคุยกับพวกเขาอย่างไรก็ตามเมื่อเฮลีพูดถึงว่า เพื่อนของเธอสองคนเสียชีวิตไปแล้วเพราะไพ่ทาโร่ออลเมอร์จึงยอมพูดคุยเมื่อเข้ามาข้างในเฮลีเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น และเพื่อนของเธอเสียชีวิตอย่างไรเธอยังอธิบายถึงสำรับไพ่แต่ออลเมอร์ดูเหมือนจะรู้เรื่องนี้แล้วออลเมอร์จึงเล่าถึงเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันหลายครั้ง ในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีผู้เสียชีวิต หก รายในเม็กซิโกซิตี้ภายใต้สถานการณ์ลึกลับในเวลาไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง ความเชื่อมโยงประการหนึ่งระหว่างเหยื่อคือพวกเขาทั้งหมดได้อ่านดวงชะตาของตนเองในงานแต่งงาน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เกิดกรณีที่คล้ายคลึงกันในวูดสต็อกซึ่งมีผู้เสียชีวิต แปด รายใน สาม วันซึ่งทั้งหมดได้อ่านดวงชะตาของตนเอง เหตุการณ์ครั้งต่อไปเกิดขึ้นในลอนดอนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เมื่อกลุ่มเพื่อนเดินทางไปเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์และได้อ่านดวงชะตาของตนเอง มีเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตและปรากฏว่าออลเมอร์เป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวเพราะเธออ่านไพ่ของคนอื่นยกเว้นของเธอเอง ตั้งแต่นั้นมาเธอพยายามค้นหาและทำลายสำรับไพ่ นอกจากนี้จากการวิจัยของออลเมอร์สำรับไพ่เป็นของนักโหราศาสตร์ชาวฮังการีในปี หนึ่งเจ็ดเก้าแปด เธอทำงานให้กับเขาที่ฝึกฝนลัทธิลึกลับ และเชื่อในการทำนายไพ่ทาโรทุกครั้งของเธอเขาและภรรยากำลังตั้งท้องลูกคนแรกแต่หมอดูทำนายว่าทั้งแม่และเด็กจะไม่รอดชีวิตหลังคลอด เรื่องนี้ทำให้เขาไม่พอใจและเรียกร้องให้เธอทำนายซ้ำแต่ทุกครั้งผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม ด้วยเหตุนี้เขาที่โกรธจึงเนรเทศทั้งหมอดูและลูกสาวของเธอแต่การทำนายก็เป็นจริงในที่สุด และภรรยาและลูกของเขาเสียชีวิตขณะคลอดบุตรสิ่งนี้ทำให้เขาโกรธมากและกล่าวหาว่าหมอดูใช้เวทมนต์และสั่งให้คนของเขาตามล่าเธอ จากนั้นเขาก็ฆ่าลูกสาวของหมอดูทำให้เธอเสียใจมากเพื่อเป็นการแก้แค้นหมอดูจึงทำพิธีกรรมทางเลือด เธอเสียสละตัวเองและผูกวิญญาณของเธอไว้กับไพ่ส่งผลให้เกิดคำสาปแห่งความตายด้วยเหตุนี้ เขาและพรรคพวกของเขาจึงถูกฆ่าในที่สุดและหมอดูก็แก้แค้น น่าเสียดายที่การฆ่าเขาและพรรคพวกของเขายังไม่เพียงพอสำหรับหมอดูวิญญาณของเธอยังคงผูกติดอยู่กับสำรับไพ่ และผู้ใดก็ตามที่ได้รับการทำนายจากสำรับไพ่จะต้องเผชิญชะตากรรมที่เลวร้ายเช่นเดียวกับเขาออลเมอร์จึงเปิดเผยว่าหนทางเดียวที่จะยุติคำสาปได้คือการทำลายสำรับไพ่ เมื่อได้ยินเช่นนี้กลุ่มนี้จึงตัดสินใจกลับไปที่คฤหาสน์และจัดการให้เสร็จ ที่นี่แมเดลินเล่นวิดีโอที่เธอบันทึกไว้ของเฮลีที่กำลังพูดคุยเกี่ยวกับการทำนายของเธอ ซึ่งเกี่ยวกับ The Hangman แต่หลังจากขับรถไปสักพักพวกเขาก็มาถึงสะพานที่รถหยุดทำงานทันทีหมอกก็ปรากฏขึ้นบนหน้าต่างและแมเดลินเห็นภาพของชายแขวนคอ เมื่อรู้ว่าเธอจะเป็นคนต่อไปเธอจึงเริ่มตกใจและวิ่งหนีไปแม้ว่าเพื่อนของเธอจะพยายามหยุดเธอก็ตาม พวกเขาสังเกตเห็นชายแขวนคอเข้ามาหาแมเดลินพร้อมเชือกเฮลีพยายามเตือนเธอแต่โชคไม่ดี จู่ๆก็มีเชือกคล้องคอแมเดลินชายแขวนคอพาเธอขึ้นไปและฆ่าเธอ เมื่อเห็นเพื่อนของพวกเขาเสียชีวิตกลุ่มนี้ก็ตกใจและตัดสินใจกลับไปที่คฤหาสน์เพื่อทำลายสำรับไพ่ อย่างไรก็ตามแพ็กซันกลัวสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มากและเชื่อว่าเขาปลอดภัยในห้องของเขาเฮลีอ้อนวอนให้เขาอยู่โดยยืนกรานว่าพวกเขาต้องอยู่ด้วยกัน แต่แพ็กซันหัวดื้อก็ตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นและจากไปไปต่อมาเราเห็นแพ็กซันเดินกลับบ้านเพียงลำพังเมื่อเขาได้ยินเสียงคนหัวเราะ แต่เมื่อหันหลังกลับไปเขาก็ไม่เห็นใครแพ็กซันที่หวาดกลัวพยายามวิ่งหนีแต่ก็สังเกตเห็นตัวตลกที่น่าขนลุกจ้องมองมาที่เขา จากนั้นเขาก็รีบไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขาขณะที่ตัวตลกไล่ตามเขาไปและหัวเราะคิกคักแพ็กซันรีบเข้าลิฟต์โดยหวังว่าสิ่งมีชีวิตจะจากไป แต่ที่นี่เขาจำได้ว่าการทำนายไพ่ทาโรต์ของเขาเกี่ยวกับการถูกขังไว้ทันใดนั้นเมื่อประตูเปิด ในทางกลับกันเพื่อนทั้งสามก็มาถึงคฤหาสน์ในที่สุด และพยายามทำลายไพ่ทาโร่และกล่อง แต่พวกเขาตกใจเมื่อพบว่าแม้แต่ไฟก็ไม่สามารถเผาไพ่เหล่านี้ได้สิ่งนี้ทำให้พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากโทรหาออลเมอร์ขอความช่วยเหลือ ไม่นานหลังจากนั้นเธอก็มาถึงเฮลีจึงเล่าให้เธอฟังว่าพวกเขาเห็นชายแขวนคอที่ฆ่าแมเดลินออลเมอร์อธิบายว่า เนื่องจากหมอดูได้ผูกวิญญาณของเธอไว้กับสำรับไพ่เธอจึงรวมร่างกับไพ่และทำให้ไพ่มีชีวิต หลังจากนั้นออลเมอร์ก็คิดแผนที่จะแยกวิญญาณของหมอดูออกจากไพ่เธอเริ่มทำพิธีและไม่นาน วิญญาณของหมอดูก็ปรากฏขึ้นด้านหลังพวกเขาที่เตาผิง อย่างไรก็ตามวิญญาณของหมอดูตัดสินใจที่จะสนุกกับการอ่านไพ่ของออลเมอร์ซึ่งเผยให้เห็น Six of Swords สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีไม่นานหลังจากนั้นเธอดึงออลเมอร์เข้าไปในความมืดและเพื่อนทั้งสามก็เริ่มหนี แต่ก็พบกับร่างไร้วิญญาณของออลเมอร์พร้อมดาบหกเล่มแทงเข้าที่หลังพวกเขายังคงเดินหน้าต่อไปแต่เพจก็แยกตัวออกจากแกรนท์และเฮลีไม่นานหลังจากนั้น เธอได้ยินเสียงของเฮลีในห้องใต้ดินขอความช่วยเหลือ เธอเดินเข้าไปแต่ประตูปิดอย่างรวดเร็วหลังจากเธอในขณะเดียวกันเฮลีและแกรนท์ก็รีบเข้าไปในห้อง และปิดกั้นประตูด้วยเฟอร์นิเจอร์ขณะที่วิญญาณกระแทกประตูเมื่อกลับไปที่ห้องใต้ดินเพจยังคงได้ยินเสียงของเฮลีซึ่งในไม่ช้าก็กลายเป็นปีศาจโคมไฟระเบิดใส่หน้าเธอทำให้การมองเห็นของเธอเสียหาย จากนั้นนักมายากลก็ปรากฏตัวต่อหน้าเธอและแสดงกลอุบายบางอย่างเขาตรวนเท้าของเธอต่อหน้าผู้ชมที่เป็นผีเพที่หวาดกลัวคลานไปซ่อนตัวในกล่องแต่ก็พบว่าเธอติดอยู่ และไม่สามารถหลบหนีได้ในขณะที่นักมายากลลากกล่องไปต่อหน้าฝูงชนไม่นานหลังจากนั้นนักมายากลก็หยิบเลื่อยขนาดใหญ่และแทงกล่องด้วยเลื่อย หญิงสาวที่ตื่นตระหนกพยายามอย่างเต็มที่ที่จะหลีกเลี่ยงแต่โชคไม่ดีที่เธอถูกตัดครึ่งพร้อมกับกล่องซึ่งถูกดึงไปในสองทิศทางเฮลี และแกรนท์ได้ยินเสียงกรีดร้องของเธอจากห้องที่ถูกล็อกแต่ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย ในช่วงเวลาที่ตึงเครียดนี้เฮลีตระหนักว่าหากไพ่สาปแช่งผู้ที่ได้รับการทำนายเธออาจสามารถย้อนกลับได้สำหรับหมอดูโดยการทำนายของเธอเอง แต่ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยเรื่องนี้แกรนท์ก็ถูกปีศาจดึงออกไปทางหน้าต่างทันทีเฮลีที่หวาดกลัวพยายามจะหนี แต่เดธจากไพ่ทาโร่ของเธอปรากฏตัวและเริ่มไล่ตามเธอหญิงสาวผู้โชคร้ายวิ่งไปรอบๆคฤหาสน์แต่ในที่สุดเดธก็ตามทันเธอทัน ในขณะที่เธอใกล้จะถูกฆ่าแกรนท์ก็ปรากฏตัวและฟาดปีศาจด้วยคาถา จากนั้นเขาก็สั่งให้เฮลีทำนายให้เสร็จในขณะที่เขาจัดการกับสิ่งมีชีวิตหลังจากนั้นเฮลีจัดเรียงไพ่และสังเกตว่าไพ่ทั้งหมดกลับด้าน ซึ่งหมายความว่าหมอดูกำลังเจ็บปวดอย่างรุนแรงในขณะเดียวกันเราเห็นแกรนท์ถูกสิ่งมีชีวิตดึงเฮลีจึงเริ่มทำนายทำให้วิญญาณของหมอดูพยายามหยุดเธอ นางเอกผู้กล้าหาญของเราพยายามที่จะพูดคุยกับเธอโดยบอกว่าเธอเข้าใจว่าเป็นอย่างไรเมื่อมีคนพรากจากไปการจมอยู่กับอดีตจะไม่เปลี่ยนแปลงอนาคต น่าเสียดายที่วิญญาณที่โกรธเกรี้ยวไม่ยอมรับและจับคอเฮลีเพื่อฆ่าเธอแต่ในขณะนั้นเฮลีก็วางไพ่ของเธอซึ่งเป็นเดทเช่นกันหมายความว่าจุดจบของเธอมาถึงแล้ว ไม่กี่วินาทีต่อมาลมกระโชกสีดำพัดผ่านห้องและวิญญาณก็เริ่มกรีดร้องก่อนที่จะถูกดึงเข้าไปในเปลวไฟหลังจากนั้น เราเห็นเธอได้กลับมาพบกับลูกสาวของเธอในปรโลกด้วยเหตุนี้ไพ่ทาโร่จึงถูกทำลายในที่สุดทำลายคำสาปได้ ในเวลาต่อมาเฮลีและแกรนท์เดินลงถนนสายหลัก พวกเขาสังเกตเห็นรถคันหนึ่งกำลังเข้ามาหาพวกเขาและสงสัยว่าความสยองขวัญยังไม่จบอย่างไรก็ตาม ปรากฏว่าเป็นแพ็กซันที่สามารถเอาชีวิตรอดจากการทดลองครั้งนี้ได้ ทั้งสามดีใจมากที่ได้เจอกันอีกครั้งพวกเขาขึ้นรถและมุ่งหน้ากลับไปที่เมืองระหว่างทางแพ็กซันอธิบายว่า เขาสามารถเอาชีวิตรอดได้เพราะเพื่อนร่วมห้องของเขาเปิดประตูลิฟต์ทันเวลาทำให้เดอะฟูหายตัวไป